ให้ดูเทียบกันนะคะ อันนี้มันจะเป็นแบบว่าเนื้อแน่นมากเป็นยางพาราหนานะคะ เนี่ย ตัวเนี้ยคือแบบมันจะย้วยๆนิดนึงนะ อันนี้รังผึ้งเหมือนกันนะคะ แต่ขนาดต่างกันเยอะเลย แล้วความหนานะคะ ให้ดูความหนาเทียบกับความหนากันเลย นี่เห็นไหมทุกคน คืนตัวไวมาก เห็นไหมเนี่ยกดให้ดู คืนตัวไวมากการคืนตัวพอกัน โอ้แต่ความใหญ่นี่ได้เปรียบกันเยอะเลยทุกคน สิ่งที่ชอบอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหมคะ ถ้าเกิดกลัวลื่นนะ ไม่ต้องใส่ผ้า ไม่ต้องใส่ปลอกเลย แล้วนั่งคือแบบมันเย็นอะทุกคนมันเย็นสบายอะมันไม่ร้อนก้นอะนี่ผ้าเขาก็เป็นแบบนี้ซักง่ายแห้งไวเป็นผ้า charcoal ทุกคน ตัวนี้กันลื่นมันจะมีปุ่มๆอยู่ ที่สำคัญราคาไม่แพงแล้วมีกล่องมาให้ด้วยเป็นกล่องแบบนี้เลยทุกคนนี่กล่องนะพกพาสะดวกมาก ราคาไม่แพงราคานี้ได้กล่องนะ เอาไปเป็นของฝากได้เลยนะทุกคนยางพารา17 นิ้วหนาด้วยนะคะ ใครสนใจเล็กแปะพิกัดให้แล้วนะ เบาะรองนั่ง Super Comfort ของ dkub ค่ะ